ปลาา,า,าให้มีแต่ความสุขความเจริญสัพพทุกสัพพะสวกสัพพโรคสัภัยอย่าได้มาใกล้่าได้มาเบียดเบียนทำอะไรก็ขอให้สุขสมหวังบุญรักษาเทวดาคุ้มกองปลาทูปลาทู new mengbatatan sebabanu Pawinak sebat manuk Pawinak sebasang Kanu Pawinak setaso di bantu Budha jinno jataro tantra vaskanti อัฒมาภาพขอกอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพนะที่ถวายน้ำปะนะวันนี้คนโยมมนฤ์ดีสังมงคลก็มีอ้อยมีแคนตาลูปมีตลาดไทยเจ้าภาพน้ำปะนะร้อยแก้วมีแม่น้อยสายบุญพร้อมกับพระสายบุญพระสุริย์ไกรมืองขอขอรุโรจน์กัขอขอบทุกคน ร่อนพรหดรากกทิ